สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาขา TEP หรือสาขาครุศาสตร์ อุตสาหกรรมไฟฟ้า สถานที่ตั้งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น ตั้งอยู่ที่ 150 ถนนศรีจันทร์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น รหัสไปรษณีย์ 4000 โทรศัพท์ 043283700 สาขาของเราเปิดสอน 2 หลักสูตร ได้แก่หลักสูตรปริญญาตรี และหลักสูตร ปวช สาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้าของเรา มีอาจารย์ 8 ท่านดังนี้ อาจารย์สุพิศรา คำบุตรดา ตำแหน่งหัวหน้าสาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้า อาจารย์ขวัญชัย ปวสาร อาจารย์ดรบงการ ไวยโสภา ผู้ช่วยศาสตราจารย์สำริดทีมา อาจารย์ดรศักดิษฐ์ทรงมาศอาจารย์ดรสุภาวดีสิริไทย อาจารย์วัฒนพงศ์สาสิมา และอาจารย์จิรศิลป์บุญสืบ